ขอความเจริญรุ่งเรืองในธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ดี เอ็ม ซี ทั่วโลกทุกๆท่าน รายการสุดยอดภาษากับมหาปริญญาได้กลับมาพบกับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังอีกครั้งหนึ่ง ในวันนี้นั้นเราก็ยังอยู่กับคำคำหนึ่งคำนั้นก็คือคำว่าพุทธมนต์ คำว่าพุทธมนต์นี้อันหมายถึงคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเราได้ยกตัวอย่างเกี่ยวกับเรื่องราวของพระสูตรมงคลสูตรอันเป็นสูตรสำคัญอีกสูตรหนึ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นได้ตรัสเอาไว้ ให้กับพุทธบริษัทได้ประพฤติปฏิบัติอันเป็นความเจริญรุ่งเรือง ได้ขยายความจนกระทั่งมาถึงมงคลที่สิบเจ็ดว่าด้วยการสงเคราะห์ญาติ ซึ่งในการสงเคราะห์ญาตินั้นเราก็ได้ขยายความไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องการสงเคราะห์ด้วย อามิตรบ้างคือว่าสิ่งของด้วย น้ำจิตน้ำใจอะไรก็ว่ากันไปแต่ว่ามาถึงในตอนนี้เราได้ขยายความว่าแม้หมู่ญาติที่ละโลกไปแล้วนั้นในฐานะที่เรายังมีชีวิตอยู่ก็ต้องอุทิศส่วนกุศลไปให้เป็นการสงเคราะห์ญาติอีกประการหนึ่ง ซึ่งเมื่อคราวที่แล้วก็ได้ขยายความเกี่ยวกับเรื่องราวเปรต หมู่ญาติของพระเจ้าพิมพิสารที่เป็นต้นเหตุทำให้มีการกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลในทางพระพุทธศาสนาของเราไปแล้ว วันนี้เราก็มากล่าวกันต่อไปถึงเรื่องราวการสงเคราะห์ญาติด้วยการอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับ ฉะนั้นพระผู้มีพระภาคเมื่อจะทรงแสดงประการที่กุศลกรรมจะยังผลให้บังเกิดในขณะนั้นในเมื่อวัตถุนั้นนั่นแลเขาอุทิศให้แก่เปรตเหล่านั้น จึงตรัสกึ่งเบื้องหลังแห่งคาถาที่สี่และกึ่งเบื้องต้นแห่งคาถาที่ห้าว่า เตจะตัถะสมาคันตวายาติเปตาสมาคตา ปะหุเตอนะปานัมหิสักกัจจังอนุโมทะเร ก็ญาติผู้ล่วงลับไปแล้วเหล่านั้นมาประชุมร่วมกันในที่ถวายทานนั้นแล้วอนุโมทนาโดยเคารพในเมื่อข้าวและน้ำมีมาก ซึ่งในการขยายความใน พระคาถานี้ท่านก็ขยายความแก้อรรถเป็นอย่างนี้ว่าสองคำว่าเตยาติเปตาสัมพันธ์กันคำว่าตัถาได้แก่ในที่ที่เขาให้ทานนั้นคำว่าสมาคันตวาความว่ามาโดยรอบคือประชุมกันได้แก่เป็นอันเดียวกัน คำว่าสมาคตาความว่าเป็นผู้มาพร้อมกันเพื่อประโยชน์นี้ว่า ญาติของเราเหล่านี้จากอุทิศทานเพื่อประโยชน์แก่พวกเรา คือท่านขยายให้เห็นว่าในขณะที่เรากำลังทำบุญนั้นถ้าหมู่ญาติเหล่าใด ที่ละจากโลกไปแล้วไปเป็นเปรตไปอยู่ในสภาวะที่ลำบากลำบนแล้วเห็น ว่าหมู่ญาติกำลังทำความดีกำลังทำบุญทำกุศล ก็พากันมาล้อมอยู่ว่าโอ้เมื่อไหร่เนาะญาติจะอุทิศ คล้ายๆมันเหมือนถ้าเปรียบเทียบณปัจจุบันคล้ายๆขอทาน มาหุ้มลุมมาล้อมเราอยู่ถ้าเราไม่ให้เขาก็รับไม่ได้ จะมาแย่งมาชิงก็ไม่ได้ คราวนี้ก็ต้องรอการอุทิศส่วนกุศลจากหมู่ญาติ ผลปรากฏว่าถ้าญาติเราใดเข้าใจในหลักพอทำบุญเสร็จปั๊บก็กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลหรือบางท่านก็เกิดมีความสงสัยว่าเอ๊ะเราจะกรวดในขณะที่ทำบุญเลยได้ไหมหรือมากรวดทีหลัง ที่จริงแล้วการกรวดน้ำนั้นก็ไม่ได้กำหนดกฎเกณฑ์เอาไว้ว่าจะกรวดเวลาใดแต่ดีที่สุดคือเรากรวดเมื่อทำบุญเสร็จแล้วนั้นมันจะเป็นเหตุที่ทำให้เราได้นึกถึงบุญได้เต็มที่ นึกถึงกิริยาอาการนึกถึงวัตถุทานที่เราทำกำลังปลื้มปลื้มอยู่ในบุญ กำลังปลื้มอยู่ในบุญอย่างนั้นนึกถึงภาพเหตุการณ์ที่กำลังผ่านไปสดๆร้อนๆอย่างนั้นได้ เราก็อุทิศส่วนกุศลไปให้ญาติ มันเป็นสภาวะที่ใจเรากำลังเต็มเปี่ยมไปด้วยบุญกุศลยังไม่มีสิ่งอื่นมาแทรกแซง แต่ถ้าจังหวะโอกาสไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเรากลับมาบ้าน มีช่วงเย็นหรือช่วง สวดมนต์เสร็จแล้วนั่งสมาธิเสร็จใจเรากำลังใสๆนึกถึงบุญที่ได้ทำไปว่าวันนี้เราทำอะไรไปบ้าง มีโอกาสได้ไปทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาปล่อยสัตว์ปล่อยปลาให้ชีวิตสัตว์เป็นทานหรือถวายยารักษาโรคถวาย วัตถุทานอะไรต่างๆเสร็จแล้วพอใจเราปลื้มเสร็จเราก็อุทิศส่วนกุศลได้ดังนั้นก็ไม่ได้มีเวลากำหนดกฎเกณฑ์ว่าจะ อุทิศในเวลาใด และการอุทิศส่วนกุศลนั้นตามที่เคยกล่าวเคยได้ อธิบายขยายความไปแล้วว่าเราจะใช้น้ำหรือไม่ใช้ ก็ได้เหมือนกัน ถ้าเราไม่ใช้น้ำ ข้อสำคัญอยู่ที่ใจของเราใจเรานิ่งจะนึกถึงบุญเสร็จปั๊บแล้วก็นึกถึงหน้าของญาตินึกถึงชื่อของญาติที่ล่วงลับไปหรือนึกถึงต้นตระกูลถึงบรรพบุรุษของเราที่ล่วงลับไปขอให้ท่านเหล่านั้นมีโอกาสรับรู้อนุโมทนา ดังนั้นในคำอุทิศส่วนกุศลท่านจึงใช้คำว่า ขอหมู่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าจงมีส่วนแห่งบุญก็คือตีคลุมไปเลยว่าญาติของเราในตระกูลนี้หมู่ญาติบรรพบุรุษของเราตระกูลนี้ขอมีโอกาสรับรู้อนุโมทนาบุญที่เราได้ทำนั้นขยายความต่อไปว่าคำว่าอนนะปานามิความว่าในเมื่อข้าวและน้ำอันญาติทั้งหลายอุทิศให้แก่ตนนั้นมีมาก บาทคาถาว่าสักกัจจังอนุโมทเรความว่าญาติผู้ล่วงลับไปทั้งหลายเชื่อมั่นซึ่งกรรมและผลแห่งกรรมไม่ละการทำความยำเกรงและมีจิตไม่ฟุ้งซ่านย่อมบันเทิงคืออนุโมทนาและแก่เป็นผู้เกิดปีติและโสมนัสว่าทานของเรานี้จงมีเพื่อประโยชน์สุขดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าการอุทิศส่วนกุศลนี้เป็นเหตุที่จะทำให้เรามีโอกาสได้สงเคราะห์ญาติอีกประการหนึ่งเพราะว่า หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วนั้นไม่มีโอกาสไปทำมาหากินจะไปเปิดร้านค้าจะไปเกิดทำการตลาดไปเกิด ขายตรงอะไรต่างๆในที่ตรงนั้นมันก็ไม่ได้ ดังนั้นก็จำเป็นว่าจะต้องอาศัยกำลังบุญของหมู่ญาติที่อุทิศส่วนกุศลไปให้จากโลกนี้ ดังนั้นเมื่อหมู่ญาติทั้งหลายเข้าใจ อุทิศส่วนกุศลไปให้แล้วนั้นน่ะ ก็จะทำให้หมู่ญาติทั้งหลายพากันพ้นจากสภาวะความสภาวะความเดือดร้อนจากส่วนนั้นๆ สภาวะความเดือดร้อนจากภพภูมินั้นๆ นั้นเป็นความเฉลียวฉลาดของพระพุทธศาสนาและก็บรรพบุรุษของเราที่รับพระพุทธศาสนามา เพราะว่าถ้าเราไม่มีโอกาสได้เข้าใจใน หลักของพระพุทธศาสนาก็ไม่รู้ว่าหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วนั้นจะมีโอกาสรับรู้อนุโมทนาบุญแต่พอเราเข้าใจ แล้วก็เข้าใจหลักวิชาวิธีการทำบุญที่ส่วนกุศลไปให้หมู่ญาติของเราแม้ละจากโลกนี้ไปก็ยังมีโอกาสได้รับอนุโมทนาแต่ดีที่สุดนั้นเราไม่ต้องรอว่าจะมีหมู่ญาติอุทิศส่วนกุศลให้เราเราจะต้องสร้างให้ให้มากที่สุดในยุคของเรานี้ในขณะที่เรามีชีวิตอยู่ เพราะเราไม่รู้ว่า หมู่ญาติของเราหรือลูกหลานของเราจะอุทิศส่วนกุศลเราหรือไม่เพราะบางคนหาทรัพย์สมบัติไว้มากมาย แต่ตายไปหมู่ญาติพากันแย่งทรัพย์สมบัติไม่มีใครนึกถึงแล้วก็ไม่มีคนอุทิศส่วนกุศลไปให้เลยทรัพย์สมบัติที่เราหาไว้เหนื่อยยากลำบากเหล่านั้นก็กลายเป็นของสูญเปล่าไม่ได้เกิดประโยชน์กับเราดังนั้นเนี่ยเราจะต้องแบ่งส่วนสำหรับเอามาสร้างบุญสร้างบารมีให้กับชีวิตของเราเองเราจะต้องเป็นผู้ฉลาด สร้างเต็มที่ในขณะที่เรามีชีวิตอยู่นี้เพราะเราไม่รู้หรอกว่าเราจะไปณเวลาใดแต่ดีที่สุดคือเราได้สร้างสมบุญบารมีมาอย่างเต็มที่ บุคคลผู้ต้องการบุญไม่ควรคิดว่าชนเหล่านั้นเป็นญาติก็ตามไม่เป็นญาติก็ตามควรอุทิศให้ผู้หนึ่งโดยแท้พึงเป็นดุจมหาชนมีอนาถาบิณฑิกะเป็นต้น คือท่านก็ขยายความต่อไปว่าเออถ้า เราอยากได้บุญเนี่ย บุญที่เกิดขึ้นจากปฏิทานามัย นะอันนี้ท่านกล่าวถึงบุคคลผู้ที่เป็นทายก ปฏิทานามัยว่าเออเราอุทิศส่วนกุศลไปให้ กับหมู่ญาติของเราแล้ว บางคนไปคิดมากว่าเอ๊ะแล้วบุญเราจะหมดไหมก็ที่ได้ขยายความไปบุญไม่ได้หมดแถมยังได้เพิ่มขึ้นยังได้สว่างขึ้น เพราะว่าเป็นปฏิทานามัยบุญเกิดขึ้นจากการแบ่งส่วนบุญอีก ท่านจึงบอกว่าบุคคลผู้ต้องการบุญไม่ควรคิดว่าชนเหล่านั้นเป็นญาติก็ตามไม่เป็นญาติก็ตามควรให้อุทิศผู้หนึ่งโดยแท้เป็นอุดุจมหาชนมีอนาถาบิณฑิกะเศรษฐีเป็นต้น คือเศรษฐอนาถาบิณฑิกะเศรษฐีเนี่ยท่านเป็นคนที่มีความ น้ำจิตน้ำใจอันดีงามเหลือเกินท่านเปิดโรงทานแจก ข้าวของแจกอาหารการกินให้คนยากคนจนคนอนาถาท่านถึงมองว่าท่านถึงได้ชื่อฉายาท่านว่าเป็นอนาถาบิณฑิกะหมายถึงว่าผู้มีก้อนข้าว เพื่อคนอนาถาหรือคนตกทุกข์ได้ยาก แต่ชื่อเดิมท่านนั้นก็คือสุทัตตะนะ ดังนั้นเนี่ยท่านได้ชื่อว่าอนาถาบิณฑิกะเศรษฐีก็เพราะว่าเป็นผู้ที่มีจิตใจงดงามเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เพื่อนมนุษย์ไม่เลือกที่ไม่เลือกที่รักไม่ผลักที่ชังโดยเฉพาะเห็นคนตกทุกข์ได้ยากและเกิดความสงสารเมตตาปรารถนาดีนั่นเอง ตอนนี้ท่านได้เล่าเรื่องราวของปิฏฐทีตะลิกเปรตดังได้สดับมาหญิงพี่เลี้ยงของเด็กหญิงธิดาของธิดาหลานหญิงของอนาถบิณฑิกะเศรษฐีเอาแป้งปั้นตุ๊กตาแล้วได้ให้ด้วยกล่าวว่าหนูจงถือเอาตุ๊กตาตุ๊กตานี้เล่น เด็กหญิงทำความสำคัญในตุ๊กตานั้นว่าธิดาให้เกิดขึ้นแล้วเล่นอยู่ คือท่านกำลังยกตัวอย่างว่าการอุทิศส่วนกุศลเนี่ย ก็เป็น จุดเริ่มต้นที่ทำให้เราได้บุญ อย่างน้อยเนี่ยเราทำบุญไปเราจะ ผู้คนจะผู้ที่ล่วงลับไปแล้วจะอยู่ในสภาวะที่รับได้หรือรับไม่ได้ก็ตามแต่ตัวเราเองนั้นได้บุญอย่างแน่นอน ท่านก็เลยยกตัวอย่างว่าถ้าเราปรารถนาบุญแล้วเนี่ยสามารถที่จะเอาต้นเหตุ ประการใดประการหนึ่งมาเป็นอุปกรณ์ในการ ปรารภเหตุและทำการสั่งสมบุญ บัดนี้พระผู้มีพระภาคเมื่อจะทรงแสดงอาการคือการชมเชยปรารภญาติของเปรตเหล่านั้นผู้เสวยผลแห่งกุศลกรรมอันอาศัยญาติทั้งหลายบังเกิด จึงตรัสกึ่งเบื้องหลังแห่งคาถาที่ห้าและกึ่งเบื้องต้นแห่งคาถาที่หกว่าจิรังชีวันตุโนยาตีเยสังเหตุละพามหเส อัมหากันจะกตาปูชาทายกาจะอนิพลา เราได้สมบัติเพราะเหตุแห่งญาติเหล่าใดขอญาติเหล่านั้นของเราจงอยู่ตลอดกาลนานการบูชาเราเป็นอัญญาติทั้งหลายทำแล้วและทายกก็เป็นผู้ไม่ไร้ผล ก็คือหมู่ญาติที่เป็นเปรตพอได้ผลจากการที่เราอุทิศส่วนกุศลไปให้แล้วบางพวกก็กลับกลายไปเป็นเทวดาบ้างหรือมีภพภูมิที่ดีขึ้นมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นก็เกิดความปลื้มยินดีกันว่าเอ๊ะเราได้ดีมานี่ก็เพราะญาติก็ให้พร นะเหมือนกับพระที่ให้ให้พรญาติโยมนั่นแหละคราวนี้ยะเปรตก็ให้พรผู้ที่อุทิศส่วนกุศลไปให้โอ้สาธุขอญาติเราได้สุขสบายมีความเจริญรุ่งเรืองอะไรก็ว่ากันไป สองคำว่าจิรังชีวตุความว่าจงเป็นอยู่ตลอดกาลนานคือเป็นผู้มีอายุยืนสองคำว่าโนยาตีแปลว่าหมู่ญาติของเรา คำว่าละพาหเสความว่าเราได้สมบัติเช่นนี้ ก็เปรตเหล่านั้นเมื่ออ้างสมบัติอันตนได้แล้วในขณะนั้นจึงกล่าวอย่างนั้นจึงอยู่ทักขิณาจะยังผลให้บังเกิดในขณะนั้นนั่นเองแก่เปรตทั้งหลายก็ได้ ก็เพราะองค์สามอย่างคือเพราะการอนุโมทนาแห่งตนหนึ่งเพราะการอุทิศแห่งทายกทั้งหลายหนึ่งเพราะความถึงพร้อมแห่งทักขิไณยบุคคลหนึ่ง นี่ก็เป็นหลักว่าบางคนสงสัยเอ๊ะแล้วญาติเราที่เกิดเป็นเปรตหรืออยู่ในภพภูมิที่จะรับบุญได้เนี่ย เขาจะได้บุญเพราะอะไร อืมอย่างที่บอกแล้วว่าไม่ใช่ว่าเดินไปแล้วก็จะไปเอาเอาบุญจากคนนั้นคนนี้ได้หนึ่งก็คือเพราะการอุทิศแห่งทายกทั้งหลายก็หมายถึงว่าต้องมีผู้ทำบุญ นะแล้วก็ เปรตก็ต้องอนุโมทนานะรู้จักอนุโมทนาเป็นนะบางคนอนุโมทนาเปรตบางพวกอนุโมทนาไม่เป็นก็ เหมือนเขาเอาอาหารมาวางไว้ไม่อนุญาตให้กินก็กินไม่ได้ อันนี้เห็นเขาทำบุญอนุโมทนาไม่เป็นก็ต้องไม่ได้รับบุญเหมือนกัน ดังนั้นเราจะต้องฝึกอนุโมทนาชื่นชมเมื่อคนเห็นคนอื่นเขาทำความดีได้ดีไม่ใช่มีแต่ความอิจฉาริษยาตาร้อนพวกคนประเภทที่มีความอิจฉาริษยาตาร้อนนี่ก็คือเป็นประเภทที่ ไม่อนุโมทนากับความดีของบุคคลอื่นใจแคบ ดังนั้นเวลาพอมีคนอุทิศส่วนกุศล อุทิศส่วนกุศลไปแล้วอนุโมทนาไม่เป็นก็ไม่ได้รับส่วนบุญเห็นไหมว่าต้องมีการอนุโมทนารู้จักอนุโมทนาสองก็ต้องมีการอุทิศส่วนกุศลมาสามก็ต้องมีทักขิไณยบุคคลทักขิไณยบุคคลก็คือผู้ที่สมควรแก่การรับทานท่านเรียกว่าเป็นพระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรผู้ประพฤติปฏิบัติดีหรือจะเป็น ผู้ที่ มีคุณธรรมคุณวิเศษต่างๆอันนี้เขาเรียกว่าเป็นการทำอุทิศส่วนกุศลให้กับหมู่ญาติ บรรดาเหตุสามอย่างนั้นทายกเป็นเหตุพิเศษด้วยเหตุนั้นเปรตเหล่านั้นจึงกล่าวว่าเยสังเหตุรพามเสเป็นต้น คำว่ากตาความว่าอันทายกทั้งหลายเมื่ออุทิศทานนี้อย่างนี้ว่า บรรดาเหตุสามอย่างนั้นทายกเป็นเหตุพิเศษด้วยเหตุนั้นเปรตเหล่านั้นจึงกล่าวว่าเยสังเหตุรพามเสเป็นต้น คำว่ากตาความว่าอันทายกทั้งหลายเมื่ออุทิศทานนี้อย่างนี้ว่าขอทานนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของเรา ชื่อว่าทำแล้วและทายกเหล่านั้นชื่อว่าเป็นผู้ไม่ไร้ผลเพราะกรรมให้ผลในสันดานเป็นที่บังเกิดแห่งกรรมอันสำเร็จแล้วด้วยการบริจาค คือท่านบอกว่ายังไงยังไงเนี่ยทายกผู้ที่ทำไปไม่ได้ไร้ผลได้รับผลอย่างแน่นอนดังนั้นเราไม่ต้องกังวลใจว่าโอ้ยอุทิศส่วนกุศลไปให้เปรตให้ญาติหมดแล้วในญาติเราเยอะแยะมากมาย เออถ้าเกิดไปคิดอย่างนั้นเราก็ไม่ได้บุญเพิ่มขึ้นแท้ที่จริงแล้วทายกไม่เป็นผู้ไร้ผลบุญเกิดขึ้นกับเราก่อนอย่างแน่นอน บัดนี้พระผู้มีพระภาคเมื่อจะแสดงความไม่มีแห่งเหตุเป็นเครื่องได้สมบัติ มีกสิกรรมและโคลกกรรมเป็นต้นอย่างอื่นในเปรตวิสัยนั้นและความเป็นคือการยังอัตภาพไม่เป็นไปด้วยทานที่เขาให้แล้วแต่มนุษย์โลกนี้ของสัตว์ของเหล่าสัตว์ผู้เข้าถึงเปรตวิสัยจึงตรัสคาถาที่ที่เจ็ดกับกึ่งเบื้องหลังแห่งคาถาที่หกว่านหิตัตถะกสีอัตถิโคลักเขตตะเขตถะนวิชติวนิชาตาทิสีนัตถิหิรันเยนะกยากยังอิโตทินเนนะยาเปนติเปตากาลคตาตะหินติ ก็ในเปรตวิสัยนั้นไม่มีกสิกรรมโคลักกรรมในเปรตวิสัยนั้นก็ไม่มีวานิชกรรมเหล่านั้นก็ไม่มี คือท่านบอกว่ากสิกรรมคือไม่มีการทำนา โคลกรรมคือไม่มีการรับจ้างเลี้ยงวัวเลี้ยงโค แล้วก็วณิชกรรมคือไม่มีการทำมาค้าขายในเปรตวิสัยนั้น ดังนั้นเราจะไปคิดว่าโอ้โหตายไปแล้วคงไปตั้งร้านค้าไปทำมาหากินกันในเปรตอะไรไม่มีอยู่ได้ด้วยกำลังบาปล้วนๆนะของเปรตหรือพวกปรัตตูปชีวีเปรตบางพวกก็เรียกว่าเวรมานิกเปรตนะทำบุญเจือบาป ในช่วงบาปส่งผลก็ไปเป็นเปรตในช่วงบุญส่งผลก็ไปเป็นอากาศเทวาบ้างเป็นลุกเทวาบ้างก็ว่ากันไปนี่เขาเรียกว่าก็มีหลากหลายประเภท ในเรื่องราวของเปรตแต่ให้รู้ว่าในภพภูมิเหล่านั้นไม่มีการทำมาหากินแล้ว ไม่มีการทำมาหากินการซื้อขายด้วยเงินก็ไม่มีสัตว์ทั้งหลายพูดถึงการล่วงลับไปแล้วย่อมยังอัตภาพไม่เป็นไปในเปรตวิสัยนั้นด้วยทานอันเขาให้แล้วแต่มนุษย์โลกนี้ นั้นเป็นความชัดเจนเลยว่า หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วนั้นจะมีชีวิตอยู่สุขสบายหรือมี ภพภูมิที่ดีขึ้น ก็เกิดจากการอุทิศส่วนกุศลไปให้ของหมู่ญาตินะพวกเปรตเหล่านั้นนะ คำว่าโลโคลักเขตตะความว่าในเปรตวิสัยนั่น แม้โคลักขากล่าวคือกรรมเครื่องเลี้ยงชีพด้วยการรักษาโคทั้งหลายแล้วขายปัญจโครสก็ไม่มี คือสมัยก่อนเนี่ยมันจะมีอาชีพรับจ้างเลี้ยงโคหรือเลี้ยงวัว จากนั้นก็จะเอาน้ำนมวัวมาทำที่เรียกปัญจโครสก็เอามามีกรรมวิธีในการเอาไปขายถ้าปัจจุบันนี้ก็จะเป็นนมกล่องนมอัดเม็ดนมจะเป็นเนยใสเนยข้นแล้วก็ว่ากันไปแต่ในยุคนั้นเนี่ย ก็อาศัยการเลี้ยงโคเหล่านี้ซึ่งก็จะมีอาชีพที่เจ้าของเลี้ยงเองหรือบางทีก็จ้างคนอื่นเลี้ยงก็มี อธิบายว่าพวกเปรตอาศัยกสิกรรมและโคลกกรรมใดพึงได้สมบัติแม้กสิกรรมและโคลกกรรมนั้นก็ไม่มี คือท่านเปรียบเทียบให้เห็นว่าตอนเป็นมนุษย์เนี่ย เวลาเราทำมาหากิน บางทีไปทำนาก็ขายข้าวได้เอาข้าวมากินบ้างหรือบางทีเอาข้าวไปขายได้เงินได้ทองมา อย่างนี้หรือเป็นการ ค้าขายอะไรต่างๆแต่ถ้าไปเป็นเปรตแล้วท่านบอกสิ่งเหล่านั้นมันไม่มีไม่บังเกิดขึ้นคำว่าตาทิสีความว่าเปรตเหล่านั้นอาศัยวณิชกรรมใดเช่นใดพึงได้สมบัติแม้วณิชกรรมเช่นนั้นก็ไม่มี คำว่ากายากายังความว่าเปรตเหล่านั้นอาศัยการซื้อขายเช่นใดพึงได้สมบัติแม้การซื้อขายด้วยเงินคือด้วยกหาปณะเช่นนั้นก็ไม่มี ดังนั้นบางพวกคิดว่าโอ้จะกักตุนเอาไว้เพื่อจะไปขายต่อในปรโลกอย่าไปคิดอย่างนั้นมันไม่มี คำว่ายาเป็นตีความว่าย่อมยังอัตภาพให้ดำเนินไปคือให้เป็นไปด้วยทานอัญญาติทั้งหลายหรือมิตรและอมาตย์ทั้งหลายให้แล้วแต่มนุษย์โลกนี้ คำว่าเปตาได้แก่สัตว์ทั้งหลายผู้เข้าถึงเปรตวิสัยคำว่าการลัคตาได้แก่ผู้ไปแล้วโดยมรณการของตนก็คือตายนั่นเอง บาลีว่ากาลกตาดังนี้ก็มีความว่ามีกาละอันกระทำแล้วคือมีมรณะอันทำแล้ว คำว่าตะหิงได้แก่ในเปรตวิสัยนั่นบัดนี้พระผู้มีพระภาคเมื่อจะทรงประกาศความตามที่ตรัสแล้วด้วยอุปมาสองข้อจึงตรัสสองคาถาว่า อุณณเตอุตกังวุฏฐังยะถานินนังปวัตติเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ ยะถาวาริวหาปูราปริปูเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติติเราคงจะเคยได้ยินได้ฟังเวลาพระท่านก่อนจะให้พร ก็จะมีการถ้าเรียกว่ายะถาอย่างนี้แหละยะถาวาริวหาปูราปริปูเรนติสาครังนี่แหละ เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติเนี่ย ซึ่ง ในเนื้อหาสาระในความหมายนี้ท่านก็เปรียบเทียบอย่างนี้ว่าน้ำฝนตกบนที่ดอนย่อมไหลไปสู่ที่ลุ่มชั้นใด ทานที่บุคคลให้แล้วแต่โลกนี้ย่อมสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายฉันนั้นเหมือนกัน นะแก่เปรตหรือแก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วฉันนั้นเหมือนกัน ห้วงน้ำเต็มด้วยน้ำย่อมยังสาครให้เต็มเปี่ยมได้ฉันใดทานที่บุคคลให้แล้วแต่โลกนี้ย่อมสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายฉันนั้นเหมือนกัน เห็นไหมว่าเวลาทำบุญอุทิศส่วนกุศลนั้นผู้ที่จะได้รับก็คือผู้ที่ล่วงลับจากโลกนี้ไป หรือผู้ที่โดยเฉพาะไปเกิดในปรทัตตุปรทัตตูปชีวิเปรตเป็นหลักเลยซึ่งหลายๆคนยังเข้าใจว่าเออเราอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ได้ไหม ในเนื้อหาสาระตรงนี้ก็ตอบไว้ชัดเจนว่ามันไม่ได้ เพราะในภาษาบาลีหรือพระคาถาที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสเนี่ยก็บอกไว้ ชัดเจนว่า ห้วงน้ำย่อม เต็มด้วยน้ำย่อมยังสาครให้เต็มเปี่ยมได้ฉันใดทานที่บุคคลให้แล้วแต่โลกนี้ย่อมสำเร็จแก่เปรตก็คือผู้ที่ล่วงลับไปแล้วฉันนั้นเหมือนกัน นะก็อุทิศให้กับผู้ที่ล่วงลับส่วนผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่เขาเรียกว่าเอาบุญไปฝากให้เขาอนุโมทนาเป็น ปฏิทานามัยได้เป็นอนุโมทนามัยในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ได้ ดังนั้นนะก็ใช้ก็ใช้วิธีการแตกต่างกัน คำว่าอุณเตได้แก่บนที่ดอนคำว่าบุตถังได้แก่น้ำอันฝนเมฆทั้งหลายให้ตกแล้วสองคำว่านินนางปวัตติความว่าย่อมไหลไปคือบ่าไปสู่ภูมิภาคอันลุ่ม คำว่าอุปกัปปติได้แก่ย่อมยังเกิดคือปรากฏ ด้วยว่า เปตโลกเป็นที่ตั้งแห่งการสำเร็จแห่งทานเหมือนที่ลุ่มเป็นที่ตั้งแห่งการไหลไปรวมแห่งน้ำด้วยเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่าพราหมณ์ทานนั้นย่อมสำเร็จแก่สัตว์ผู้ดำรงอยู่ในฐานะใดฐานะนี้แลเป็นฐานะ พระเจ้าก็ตรัสไว้ชัดเจนว่าเออทานที่ สำเร็จแก่สัตว์ผู้ดำรงในฐานะใดก็หมายถึงว่าอยู่ในภพภูมิในภาวะใดที่จะรับบุญได้ซึ่งเราได้ขยายความไปแล้ว ตอนที่พราหมณ์ท่านหนึ่งได้ไปถามพระพุทธเจ้า พระองค์ก็ได้ตอบชัดเจนว่าส่วนไหนได้รับได้ไม่ได้รับอันนี้ก็เหมือนกันว่าพออุทิศไปปั๊บเนี่ยเขาอยู่ในสภาวะที่รับได้แล้วก็รู้จักการอนุโมทนาเป็นก็ได้รับบุญทันที นี่ก็เป็นสิ่งที่ มหานาทีชื่อว่าห้วงน้ำคำว่าปูราได้แก่เต็มเปี่ยมด้วยน้ำที่ไหลบ่ามาจากลำธารและแห่งห้วยคลองหนองบึง เพราะเหตุที่เปรตทั้งหลายอันความหวังครอบงำแล้วว่าเราจะได้อะไรอะไรจากเรือนนี้ แม้มายังเรือนของพวกญาติแล้วก็ไม่อาจขอว่าขอพวกท่านจงให้วัตถุชื่อนี้แก่พวกข้าพเจ้า ฉะนั้นพระผู้มีพระภาคเมื่อจะทรงแสดงว่ากุลบุตรเมื่อหวนระลึกถึงวัตถุเป็นเครื่องหวนระลึกถึงเหล่านี้พึงให้ทักขิณาแก่เปรตเหล่านั้นจึงตรัสคาถาที่สิบว่า อะทาสิเมอากาสิเมยาติมิตตาสขาจะเมเปตานังทักขินังทัชชาปุเปกตะมนุสรันติ กุลบุตรเมื่อหวนระลึกถึงอุปการะอันท่านทำแล้วในก่อนว่าผู้นั้นได้ให้สิ่งนี้แก่เราได้ช่วยทำกิจนี้ของเราพวกนั้นได้เป็นญาติมิตรและเพื่อนของเราพึงให้ทักขิณาเพื่อท่านผู้ล่วงลับไปแล้ว คือตอนนี้เนี่ย บางคนบอกเอ๊ะเราจะอุทิศกับใครได้บ้างท่านบอกว่าบางทีเราระลึกนึกถึงอุปการะคุณของบุคคลอื่นบ้างเช่น เอ๊ะคนนั้นก็ได้ช่วยทำกิจการงานเราคนนี้ก็เป็นญาติเป็นมิตรเป็นเพื่อนของเรา เราสามารถอุทิศส่วนกุศลได้ไหม ก็ได้ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นญาติสายโลหิตเพราะว่าคำว่าอุทิศแปลว่าเจาะจง ดังนั้นเราอุทิศไปให้ท่านผู้ใดนึกถึงอุปการะคุณของท่านผู้ใดก็นึกถึงชื่อท่านภาพของท่านเข้ามาในใจแล้ว พอเราเราทำบุญก็อุทิศส่วนกุศลไปให้ท่านเหล่านั้นได้ สองคำว่าทักขิณาทัชชาความว่ากุลบุตรเมื่อหวนระลึกคือตามระลึกถึงอุปการะอันท่านทำแล้วในการก่อนทั้งหมดอย่างนี้ว่า ผู้นั้นได้ให้ทรัพย์หรือข้าวเปลือกชื่อนี้แก่เราว่าผู้นั้นได้ช่วยทำกิจชื่อนี้ของเรา คำว่าคนโน้นชื่อว่าเป็นญาติของเราเพราะเป็นผู้เนื่องกันข้างมารดาหรือข้างบิดา ว่าคนโน้นชื่อว่าเป็นมิตรเพราะเป็นผู้สามารถช่วยต้านทานเหตุ ภัยทั้งปวงด้วยความรัก และว่าคนโน้นเป็นเพื่อนเล่นฝุ่นร่วมกันของเรา พึงให้คือพึงมอบให้ทานเพื่อท่านผู้ล่วงลับไปแล้วบาลีว่าทักขิณาทัชชาดังนี้ก็มี นี่ก็เป็นการขยายความของภาษาบาลี ซึ่งบางคนบางท่านไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมรายการนี้ยังมีเอาศัพท์ภาษาบาลีมาพูดผสมปนเปกับภาษาไทยอย่าลืมว่าเรากำลังขยายความเกี่ยวกับเรื่องของภาษาบาลีเพราะรายการนี้คือรายการสุดยอดภาษากับมหาปรริญญาก็หมายถึงว่าเอาท่านพระมหาปรริญญาหรือผู้ที่ได้ศึกษาเรียนรู้ พระบาลีนั้นมาขยายความ ว่าเอ๊ะในขณะที่ท่านศึกษาเรียนรู้กันไปนั้นเรียนรู้อะไรกันบ้างภาษาบาลีมีความหมายว่าอย่างไร แต่ว่าคงไม่ได้ยกเป็น บทภาษาบาลีล้วนๆมาให้กับพวกเราได้ฟังกันเพราะว่า เช่นนั้นมันก็จะเกิดความเบื่อหน่ายในการฟังแต่ถ้าหากว่าเอาความหมายของภาษาหรือ ถ้อยคำในแต่ละถ้อยคำมาขยายความก็จะเป็นเหตุที่ทำให้เราค่อยๆศึกษาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันว่าคำนี้มันหมายความว่าอย่างไรมีเนื้อหาสาระพระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างไร ในคำว่าทัชชานั้นพึงทราบวิเคราะห์ดังนี้สมบัติใดอันเขาพึงให้เหตุนั้นสมบัตินั้นชื่อว่าทัชชาก็แปลว่าสมบัติอันเขาพึงให้ สมบัติอันเขาพึงให้นั้นคืออะไรคือทักษิณาเพื่อท่านผู้ล่วงลับไปแล้ว ทักษิณานั้นใครพึงให้อันนี้ก็เป็นการเหมือนการถามการตอบอยู่ในตัว อันกุลบุตรผู้หวนระลึกอธิบายว่าผู้ตามระลึกถึงอุปการะอันท่านทำแล้วในการก่อนโดยในว่าผู้นั้นได้ให้สิ่งนี้แก่เราเป็นต้น พระศาสดาเมื่อจะทรงแสดงว่าก็สัตว์ละไรมัวแต่เป็นผู้มีทุกข์มีความร้องไห้และความเศร้าโศกเพราะญาติตายไปเป็นต้นเป็นเบื้องหน้าอยู่นั่นแลไม่ให้อะไรอะไรเพื่อประโยชน์แก่ญาติเหล่านั้น ความร้องไห้และความเศร้าโศกเป็นต้นนั้น ของสัตว์เหล่านั้นย่อมเป็นเหตุให้ตนเดือดร้อนอย่างเดียวเท่านั้น ความร้องไห้เป็นต้นนั้นหายังประโยชน์สักหน่อยหนึ่งให้สำเร็จแก่หมู่ญาติผู้ละไปแล้วไม่ดังนี้จึงตรัสคาถาที่สิบเอ็ดว่า คือบางคนมัวแต่คร่ำพิไรลำพันเพ้อถึงลูกถึงหลานถึงผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว พระพุทธเจ้าก็บอกว่ามันไม่ได้เกิดประโยชน์ก็เลยตัดเป็นพระคาถาเป็นการเตือนสติอย่างนี้ว่านะหิรุณังวาโสโกวายาวัญญาปริเทวนาณตังเปตัสสะ อัฏฐายะเอวังติทันติยาตโยติ ความร้องไห้ก็ดีความเศร้าโศกก็ดีความคร่ำครวญอย่างอื่นใดก็ดีใครๆไม่ควรทำโดยแท้ เพราะความร้องไห้เป็นต้นนั้นไม่สำเร็จประโยชน์แก่ญาติผู้ละไปแล้วญาติทั้งหลายย่อมดำรงอยู่อย่างนั้น ดังนั้นนี่ก็เป็นสิ่งที่เราได้ศึกษาเรียนรู้ว่า พระพุทธเจ้าได้ตรัสพระคาถาอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการอุทิศส่วนกุศลไปถึงหมู่ญาติแล้วก็เตือนสติให้เรารู้ว่าการคร่ำครวญร้องไห้พิไรลำพันเพ้อถึงโดยไม่ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้นั้นก็ไม่ได้เกิดประโยชน์ถ้าเรารักหมู่ญาติอยากจะให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนั้นมีความสุขสบายมีสิ่งมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นก็พึงอุทิศส่วนกุศลก็เป็นการสงเคราะห์ญาติอีกประการหนึ่ง ดังนั้นในวันนี้เราก็คงจะเห็นภาพรวมคร่าวๆ ส่วนว่าในคราวหน้าเราจะมีเนื้อหาสาระอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการอุทิศส่วนกุศลแก่หมู่ญาติต่อไปก็มาศึกษาเรียนรู้กันต่อไปสำหรับวันนี้นั้นก็ต้องขออนุโมทนาสาธุการขอให้บุญรักษาให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญมุ่งมา่ปรารถนาสิ่งใดในทางที่ชอบประกอบไปด้วยกุศลขอความปรารถนานั้นจงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จขอให้มีดวงตาเห็นธรรมเข้าถึงพระธรรมกายติดตามมหาปูชนียาจารย์สร้างบารมีไปถึงที่สุดแห่งธรรมจงทุกท่านทุกประการเทอญขอเจริญพร